ตายแล้ว รถขนาดเนี้ยต้นไม้ฉันก็เน่าตายหมดอะสิ
ขอโทษด้วยค่ะคุณป้า หนูก็แค่อยากจะช่วยคุณป้ารดน้ำต้นไม้อะค่ะ
อ๋อ
อุ๊ยคุณป้าคะถ้าพูดถึงเรื่องสวนเรื่องต้นไม้เนี่ยหนูนะคะถนัดถนัดเลยเอางี้ไหมคะคุณป้าไม่ต้องห่วงต้นไม้ทุกต้นของคุณป้าเนี่ยเดี๋ยวหนูดูแลเองค่ะ
ถ้างั้นก็ต้องรบกวนหนูหน่อยนะจ๊ะ
ไม่รบกวนเลยค่ะ
จ้ะ
โอ๊ยโอ๊ย ฝากไว้ก่อนเถอะโอ๊ย
นี่ ฉันเช็ดเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเช็ดเองนะคะ
อี ฉันบอกว่าฉันจะเช็ดเองไง ฉันล้างเอง
เช็ดโต๊ะอยู่ไม่ใช่เหรอคะเดี๋ยวฉันล้างเองค่ะ
เสร็จแล้วไงฉันจะล้างเอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันล้างเองค่ะ
นี่ฉันจะล้างเองออกมา
มา
ปล่อย ปล่อยสิ นี่มุก ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องล้างหรอกเดี๋ยวมือก็แพ้น้ำยาล้างจาน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันล้างเอง
ไม่เป็นไร
ให้ฉันให้ฉัน อุ๊ย ก็บอกให้ปล่อยไง
น้ำค่ะคุณป้า
หนูมุกจ๊ะ มานี่หน่อยสิ หนูอยู่บ้านนี้มาก็จะครบเดือนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะคุณป้าอยู่มาตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย คุณป้าคะหนูว่าผู้หญิงแบบนี้เนี่ยเป็นภรรยาที่ดีของพี่ติไม่ได้หรอกค่ะ
แต่หนูฝึกฝนได้นะคะคุณป้า
ที่แบมพูดเนี่ย ก็ถูกนะ แบม ฉันอยากจะถามหนูแบมว่า อยากจะมาเป็น
เป็นลูกสะใภ้แน่ๆเลยยินดีค่ะคุณป้า
เป็นแม่บ้านของเราไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ คือหูหนูฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหรอกจ้ะหนูแบม เนี่ยฉันพูดจริงๆเลยนะบ้านฉันอะหลังใหญ่หลังโตขนาดนี้แถมกิจการก็ตั้งมากมายจะให้ลูกสะใภ้ฉันทำงานบ้านคนเดียวอะมันก็คงจะไม่ไหวหรอกฉันน่ะอยากจะได้มาตั้งนานแล้วแม่บ้านทำงานบ้านเก่งๆแบบหนูแบมเนี่ยละจ้า
อีแก นี่แกจงใจกลั่นแกล้งฉันใช่ไหม ได้ คุณป้า
มุก ขนุน ขนุน
ครับ
เข้ามานี่หน่อย
ครับ
เอาตัวแบมไปส่งตำรวจ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอะไรเนี่ย
เชิญครับ
ไปฉันไอ้ ไอ้ป้าเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำเอง
ไม่ ไม่ต้อง อยู่นิ่งๆ เอาหน้าไปบังแบบนั้นน่ะ ไม่กลัวเสียโฉมหรอ
ไม่กลัวหรอก ก็เราเป็น ครอบครัวเดียวกันแล้วนี่
ครอบครัว
อาทิตย์หน้าจะมีการจัดงานหมั้นนะครับ ส่วนนี้เป็นชุดที่คุณหญิงเตรียมไว้ให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
รีบพักผ่อนล่ะ หน้าผากจะได้หายโน เราสองคน จะได้ไปงานมั่นด้วยกัน